ขบวนการค้าแรงงานเถื่อนข้ามชาติที่ใช้ไทยเป็นทางผ่านเพื่อลักลอบเดินทางเข้าไปทำงานที่ประเทศมาเลเซียยังคงพยายามลักลอบขนแรงงานเถื่อนชาวเมียนมาเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าส่วนใหญ่จะถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงชายแดนไทยมาเลเซียจับกุมได้ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับทหารกองกำลังเทพสตรีโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้าร่วมกับร้อยรอห้าศูนย์สองหนึ่งชุดเฝ้าตรวจชายแดนตชดสี่สามศูนย์สี่ตำรวจสภ.สะเดาและก็ฝ่ายปกครองอำเภอสะเดาครับจับกุมได้อีกแล้วนะครับเป็นแรงงานเถื่อนต่างด้าวชาวเมียนมาที่หลบหนีเข้ามา อีกแปดคนนะครับเป็นชายเจ็ดคนหญิงหนึ่งคนสดๆร้อนๆเลยครับหลังจากที่เดินทางมาถึงบ้านด่านนอกได้ไม่นานและก็ถูกนำไปพักไว้ในป่าชายแดนไทยมาเลเซียพื้นที่บ้านด่านนอกหมู่สองตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับเพื่อรอผู้นำพามารับลักลอบเดินทางข้ามแดนเข้าไปยังประเทศมาเลเซียจากการสอบถามก็ เหมือนเดิมครับพล็อตเรื่องพล็อตเดิมครับเหมือนกับที่จับได้ก่อนหน้านี้นะครับ กลุ่มนี้ครับเดินทางมาจากรัฐยะไข่ประเทศเมียนมานะครับติดต่อนายหน้าที่เป็นชาวเมียนมาซึ่งอยู่ที่เมืองย่างกุ้งนะครับให้พาไปทำงานที่มาเลเซียเสียค่าหัวคนละสามล้านจ๊าดเลยครับวันนี้มาเป็นล้านเลยครับค่าหัวคิดเงินไทยก็ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับแพงนะครับตอนนี้เริ่มแพงแล้วครับเพราะปกติอยู่ที่ สองถึงสาม หมื่นครับอันนี้ขึ้นมา ห้าหมื่น เกือบจะ หกหมื่น เลยครับเพราะว่าขนมายากเจ้าหน้าที่จับกุมครับจ่ายไปแล้วครึ่งหนึ่งส่วนที่เหลือนี่ก็จะจ่ายเมื่อเดินทางไปถึงปลายทางนะครับก็กินรวบกินหมดแล้วครับเรียบร้อยครับจบไปแล้วถูกจับแล้วจ่ายครึ่งหนึ่งเสียไปแล้วครับที่เหลือก็ไม่ได้หรอกครับ ส่วนไทม์ไลน์การเดินทางนะครับลักลอบเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติทางเรือนะครับพื้นที่จังหวัดระนองเมื่อช่วงเดือนเมษายนนะครับและก็พักคอยอยู่ที่จังหวัดระนองและวันในวันนี้ครับช่วงบ่ายก็ออกเดินทางมาจากจังหวัดระนองโดยรถตู้ซึ่งคนไทยเป็นคนขับเดินทางมาถึงบ้านด่านนอกในช่วงเย็นๆนะครับเพื่อเดินทางเข้าไปประเทศมาเลเซียแต่เข้าถูกจับกุมได้นะครับสดๆร้อนๆเลยครับลงจากรถปุ๊บยังไม่ทันได้นั่งเลยครับถูกจับแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ส่งไปตรวจโควิดนะครับและก็ส่งสภ.สะเดาเพื่อดำเนินคดีหลบหนีเข้าเมืองนะครับและก็หลังจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็กำลังเร่งสืบสวนขยายผลอยู่ครับเพื่อจับกุมเครือข่ายค้าแรงงานเถื่อนข้ามชาตินะครับกลุ่มนี้ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางเลยครับไม่งั้นไม่จบครับ
นี่ ถามก็หน่อยว่า นี่ถาม การเนี่ยเหรอ การเนี่ยเหรอ ใช่นายนายบอกว่ามามาบาทาง อ๋อให้รอตรงนั้น
อ๋อ